อยากมีผิวหน้าที่ดีไหม ขั้นแรก ไปตลาด
อยากมีผิวหน้าที่ดีไหม อืม ไปตลาด ไปทำไม ขี้เกียจ ไปซื้อปลา เร็วๆ ขอร้อง ไม่เอาแพ้อาหารทะเล อืม เออ งั้นก็เรื่องของเธอแล้วล่ะ
เปิดหรือยังครับ
อ้าวกำลังจะเปิดร้านพอดีเลยค่ะ แต่ใหม่ขอเตรียมตัวก่อนนะคะ ใหม่ Extraordinary Oil Pink จากน้ำมันดอกกุหลาบฝรั่งเศส รับอะไรดีคะ
เปิดร้านหรือยังครับ อ๋อ กำลังจะเปิดเลยค่ะ ถ้างั้นขอเตรียมตัวก่อนนะคะ รับอะไรดีคะ เอิมคุณเพิ่งออกมาจากศรีธัญญาใช่ไหมครับ ใช่ไหม อืม โอเคครับ โอเค ผมไปที่นี่แล้วครับ
บอกให้ช่างเล็บนิดเดียว มิ้นดูผมดีตัดซะ
งั้นงานแต่งยายแอนเธอก็อดถักเปียยาว ทรงเนี้ยทรงเนี้ย ยิ่งไม่มีทาง
มีทาง
ทำอะไรอ่ะ แต่ต้องกลับไปไว้ผมยาว
เท่านี้เลย
หยิบบังเอ้ย
อุ๊ย
อยากให้ผมยาวดูดี ต้องนี่สิ
Sunsilk Healthier and Long ใหม่มีไบโอติน ช่วยบำรุงผมยาวสลวยดูสุขภาพดี
ผมยาวแล้ว
จะทำร้อยทรงก็สวยร้อยทรง
ใหม่ Sunsilk เพื่อผมสุขภาพดีไว้ผมได้ยาว
เออ มิ้นดูสิเนี่ย เราบอกให้ช่างเขาตัดผมเดียวเขาตัดมาซะเยอะเลยเนี่ยดูดิ แล้ว อย่างนั้นเธอก็อด นั้นเธอก็ถักเปียไม่ได้แล้วสิใช่ไหม ลองเอาเจ้านี่ไปใช้ดูนะ มันจะทำให้ผมนุ่มมาก แล้วก็มันจะช่วยนะ ก็ลองไปดูนะ เดี๋ยวอีกสัก4 ปีเราก็มาเจอกันนะจ๊ะ โอเคนะ เฮ้ยแกผมยาวเร็วมากเลยอะ ฉันตัดผมไปเมื่อกี้เองอะยังจะยาวเร็วได้ไงล่ะ เออ
นี่คือผิวหน้าหนู เอ๊ะ ดูทำไมช่างดูไม่เกลี้ยงเกลา
ไม่ต้องรีบหรอกหนูจ๋าค่อยๆมาหาเดียวก็ดูดีได
จะดีหรือ
้ ดีสิ
นานแล้วนะ
เอาแน่สิ
แพงด้วยนะ
แพงนะสิ
พอแล้ว ไปเลย ไปหมอมวลชนดีกว่า ดูแลจริงจัง ราคาจริงใจต้องไปที่
หมอมวลชน นี่คือผิวหน้าหนู เอ๊ะ ดูทำไมช่างดูไม่เกลี้ยงเกลา
ไม่ต้องรีบหรอกหนูจ๋าค่อยๆมาหาเดียวก็ดูดีได้
ช่างมันเถอะ งั้นฉันใช้บีบีครีมก็ได้ ยังไงก็ปกปิดได้อยู่แล้วโอเค งั้นไม่ต้องช่วยแล้วนะ